Project Smash นะคุณดู วันนี้ก็ผม ที่ผ่านมานะผมเก็บตังค์ซื้อตัวละครตัวนี้นะส่วนใครที่กำลังรอคลิปกระบองเหล็กอยู่เยอะ เดี๋ยวผมทำให้นะคุณดูแต่ว่ารอ ขอเอาคลิปนี้มากั้นไว้ก่อนนะเพราะว่าเกมไอ้แบบนี้ก็เป็น แบบลูกรักอีกแบบหนึ่งนะคุณดูที่ผมเล่นประจำนะคุณดู ตัวละครก็เนี่ยครับคุณดูขาดอยู่ตัวเดียวนะไอ้รหัสนี้ก็ ขาดตัวเดียวแค่นั้น นะคุณดูวันนี้ก็ ซื้อตัวใหม่มานะคุณดูนั่นๆตัวใหม่โคตรเฟี้ยวคุณดู แม่งโคตรขี้แบบอันนี้เลยอะ แม่ง combo โคตรแบบขี้กากเลยอะแต่ว่ามันค่อนข้างแรงเลยนะ skill ไอ้น่ะ skill หมัดอะลูกหมัดของมันอะ มันก็จะมีวิโอ้ย มันก็จะมีวิธีใช้ skill ไอทูบมันเนี้ยมันสามารถ combo ได้นะคนดูแต่ว่ามันก็แค่ 40% นะค่อนข้างขี้กากเลยอะ เฮ้ยอันนี้ตั้ง 50% ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ ค่อนข้างแหลก <laughs> แม่งดู skill ยากยังไม่รู้เลยว่ะคนดู เออไอ้น้องเจอไปดิ โอ้ย มาไงน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วเถอะวะ ไปอะ นี่เลย ไกลโคตรไกลอะ อ้าวไอ้นี่โอ้มันขึ้นมาทันได้ไงวะอดยำกระหม่อมเลยหมดฮาเลย เฮ้ย นี่เลย อันนี้จะเอา เคลี้ยงเลย ฉีด สแปมโคตรขี้สแปมเลย ตัวนี้ก็เป็นตัวค่อนข้างที่หาคิวง่ายอยู่นะจะว่าไป อ่ะไม่โดน เคลี้ยงนี่เลย ไอ้น้อง ฉีด เฮ้ยเอานึกว่าคนนั้น เอาไม่โดน เอามายังบูดเลย ขออนุญาตออกล่า เปียะ นี่เลยน้อง นี่เลยจับเลย เปียะ <laughs> ตายเหลืออะไรอ่ะเนี่ย เฮ้ยใครมันจะขึ้นอ่ะ โอ้อดยำกระหม่อมเลย ลองดูแต่ไอ้บ่าวนี่ ไอ้บ่าวนี่ไม่น่าขึ้นได้เลยโอเคเรียบร้อย เปียะ โอ้โน มันขึ้นมาได้ เฮ้ย ฉีดเลยฉีดไม่โดนไอ้น้องโอ้ เฮ้ยอะไรนะเสียงอะไรไม่ฮอเลย ยำหม่อม ไหนวะอ๋ออยู่นี่มาต่อ ขี้รันยังว่าไอ้บ่าวนี่เนี่ย ไอเราก็จับไม่โดนซะด้วย เว้ย มันเอาแล้ว ไม่ล่วงหรอก เย่ไม่ล่วง ได้เวลาออกล่า ฉีด อย่างงี้200เลย เหลืออะไรอ่ะ เอ้ยไม่น่ารอดหรอกมั้ง มันขึ้นมาได้ก็เวอร์แล้วมั้งเนี่ยตัวนี้200เนี่ย ไปอ่ะอุ้ยหายอุ้ยวาร์ป เอาฟาร์มดีเงี้ย เฮ้ยมันไม่กระเด็นว่ะ มันยอดมนุษย์จังวะ จับ ไปอ่ะ โอ้ย โอ้ยโป้เอ้ยมึงจะโปรหาพ่อมึงเหรอ อ่ะ ผมว่าเน็ตผมปิงนะ เออไม่น่าใช่ละ ไปอ่ะ What the เอาน้องคิวกู อ๋อมันอยู่นี่ ไปเลยเอ้ย มันไม่โดนได้ยังไงวะ ไปอ่ะ โอ้โน เฮ้ยมาไงเนี่ย แม่ง skill ดักอย่างคมเลย จับเลย ไปอ่ะไม่โดน อีกไม่โดน อ่ะล่วงล่วงตัวเดิม ออกล่าต่อ เปียะ ฮ่า แหมเป็นตัวที่ค่อนข้างขี้หมาเลยนะคุณดู ปาไม่ไป แหมลูกคือเดิม เอาไอ้นี่มาไงเนี่ยเอาหมดเปียะ60แล้วนะคุณดูน่ะ เฮ้ย โอ้อดยำกระหม่อม เดี๋ยว ล่วงอุ้ย double kill เปียะอ๋อไม่โดน ฉีดโดนนะคุณดู เฮ้ยเกือบยำกระหม่อม เฮ้ย1 3ปุ๊บ เปียะ ฉีดเลยอ่ะขึ้นไม่ทันแล้วโอ้ตายเป็นตัวที่ค่อนข้างเกรียนเลยนะเนี่ย เปียะ นี่นะคุณดูเขา combo เขาป้า combo นะผมทำงี้แหละ โคตรเหี้ยเลย จับไม่โดนโอ้ไม่ฮา ฉีดเลยฉีดก็ไม่โดน เฮ้ยฮีโร่ โดนใครเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยทะลุบล็อกโอ้ no โอ้ผมกำลังจะตายปะเนี่ย โอ้ no เฮ้ย เลือดอย่างนี้ เลือดนี้ก็ต้องออกล่าเลย บล็อกทำไมน้องบล็อกไม่ได้ ฉีดแม่ง ฉีดอันนี้โอ้ no โดน นี่เลยตาย แป๊บเดียว200แล้วคุณดู เกือบ200แล้วไอ้ตัวเนี้ยถ้าแบบ spam skill นิดหน่อยอ่ะมันก็เกือบ200แล้วคุณดู200เร็วมาก